เลือกกินแต่มัน ฉันชอบกินส้มตำแต่เธอไม่ ใครเห็นแล้วงงไปทั่วก็เพราะเลือกทั่ว แต่เราเป็นแฟนเราเป็นแฟนกันเราเจอกันที่ร้านหมอฟันเจอทุกวันเราก็เลยรักกันแสนสุขสันต์เบิกบานใครเขาก็สนใจเราเป็นแฟน กันได้ยังไง ยืนเลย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  เราเป็นแฟนกันเราเจอกันเราก็ทะเลาะกันเราไม่เห็นกันเราก็คิดถึงกันแสนสุขสันต์เบิกบานหัวใจจนใครเขาก็สนใจเราเป็นเราเป็นแฟนกันเราเจอกันที่ร้านหมอฟัน ที่ร้านหมอฟัน เป็นไงลูก
ดีครับผม มีความสุขมากครับวันนี้ได้มานะฮะ แล้วก็แบบโหคนเยอะมากเลยเนาะต้องบอกว่าแฟนคลับพี่เยอะมากๆจริง
เขามาดูแกแหละ
ไม่ไม่ไม่ดูพี่นั่นแหละเออ ดีใจมาก แล้วเมื่อกี้น้องร้องเพลง